ยโซงสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะนำ ใบปรงนะคะ อ่อนๆนะที่เราไปเก็บ มานะคะ เอามาทำกับข้าวนะ เราจะทำแบบม้งเขาทำเนาะ <laughs> ซึ่งก็ไม่เคยทำนะคะ อันนี้จะทำครั้งแรกเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะคะ ว่าวิธีการ เอาใบปรงอ่อนๆนะคะ ไปทำกับข้าวเราจะทำยังไงบ้างนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ วางหลายๆอันเลย รอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เอามาวางไว้แล้วก็ ค่อยๆแบบ เผาไปนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เราจะเอาประมาณแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเผาไปนะคะ เวลาที่แบบเราเผาแบบนี้นะคะ เราต้องกลับด้านด้วยนะคะ กลับด้านเนาะ กลับด้านนะคะ เราค่อยๆเผาไปนะคะ ค่อยๆเผาไป นะคะ ก็อาจจะแปลกๆหน่อยเนาะ เพราะว่าอย่างที่หนูบอกนะคะ คือหนูปกติก็ไม่เคยกินนะ แต่อันนี้คือแบบ เขา บอกว่ากินได้นะ เราจะลองกินดูนะคะว่า ใบปรงอ่อนๆแบบนี้มันจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ เสร็จแล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆเผาไปค่ะ อย่าแบบรีบร้อนนะคะ อันนี้นะคะ ค่อยๆเผาไปเนาะ ค่อยๆกลับด้านแล้วก็ เผาไปนะคะ ก็ไม่เคยทำนะวิธีนี้ แต่ว่าอันนี้คือม้งที่นี่เขาบอกว่าเวลาเขากินต้องปรุงนะคะ เขาจะทำแบบนี้เนาะ ค่ะ หลังจากที่เราเผาเสร็จนะคะ ให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราแบบลูบตรงนี้ค่ะ ลูบเนาะ ลูบออกนะคะ ให้มันแบบ เราลูบออกนะ ให้มันแบบเขียวๆเนาะ เขียวๆประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะลูกเนาะ อันนี้นะคะ เราจะลูบออกเนาะ ค่อยๆลูบไปค่ะ ซึ่งเราลูบนะคะ ให้มันแบบ เขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็ค่อยๆลูบไปนะคะ ให้มีลักษณะประมาณนี้นะ ซึ่งการ อาหารแบบนี้ก็แปลกๆดีเนาะ เพราะไม่เคยกินนะคะ ปกติก็ม้งที่นี่หรือว่าพี่น้องที่นี่นะคะ เขาจะกินกันเนาะ อันนี้คือลูกออกหมดเลยนะคะ ใบที่อ่อนๆแล้วก็ลูกออกแล้วก็ ให้มันแบบ เหลือประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนาะว่ามันแบบ มีรสชาติเป็นยังไงนะคะ <laughs> ซึ่งก็ไม่เคยกินนะคะ ไม่เคยกินแล้วก็เราไม่เคยทำด้วยนะคะ แต่ว่าม้งที่นี่หรือว่าพี่น้องที่นี่เนาะ พี่น้องที่นี่เขากินกันเนาะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆลูบไปค่ะ อาจจะหลุดบ้างนะคะ เพราะมันอ่อนมาก มันอาจจะหลุดได้บ้างนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ลูบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปต้มกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เราก็นำมาต้มแล้วนะคะ ให้มันเดือดๆเนาะ ก็ถ้าเดือด เต็มที่แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะ เอาออกมานะคะ เอาออกมาแล้วก็ ค่อยนำไปทำอีกวิธีนึงนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำมานะคะ มาวางมาเรียงแบบนี้นะคะ เรียงแบบนี้แล้วเราก็ตบก่อน นะคะ ตบให้มันแบนๆก่อนค่ะ ถ้าแบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคใครมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยๆห่างนะคะ ให้มันประมาณนี้นะคะ ก็ตบให้มันแบนๆก่อนนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ แล้วก็เวลาเราทำแบบนี้นะคะ ให้เราระวังมือของเราด้วยนะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะ อันนี้ก็ตบเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆห่างไปนะคะ หลังจากที่เรานะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาผักนะคะ นำมาผักเนาะ นำมาผัก นะคะ นำมาผักแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองมา รับประทานด้วยกันว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่เคยกินนะคะสำหรับ การนำใบปรงแบบอ่อนๆนะคะ มาทำกับข้าวแบบนี้นะคะ ก็ถือว่ามีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็ น่าจะทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามารับประทานด้วยกันนะคะว่า กับข้าวมื้อนี้มีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยกินนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะ ก็อาหาร ของเราใน เย็นนี้นะคะ เราก็จะมี ผักใบปรงอ่อนๆนะคะ แล้วก็มี น้ำพริกปลานะคะ อันนี้คือน้ำพริกปลานะคะแห้งๆ แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารนะคะ ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะคะ ผักที่เราทำเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปรุงนะคะอ่อนๆนะที่เรานำไปผักนะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยเนาะ ไม่เคยกินนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยกินนะ แต่ก็อร่อยดีค่ะ แล้วก็ ปรุงอ่อนๆที่เรานำไปผักเนี่ยค่ะ ซึ่งก็อันนี้ก็คือกินเป็นครั้งแรกนะคะ มีรสชาติเหมือน เราผักถั่วค่ะ <laughs> จะออกแนวแบบนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราลองมากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็อร่อยนะเหมือนผักถั่ว ไม่ว่าผักถั่วฝักยาวหรือว่าเป็นเหมือนที่เราผักถั่วนะรสชาติมันเหมือนอย่างนั้นนะคะ มันจะไม่เหมือนอย่างอื่นนะคะ มันจะเหมือนแบบ เหมือนเราผักถั่วนะคะ ก็ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ